บสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง mm hmm. FC เบอร์สุข ου, สุขคนเนาะบวาซีอูในและกระต่างประเทศเด้อพี่น้องก็ยินดีตอนหับกับสุซองบ่าวลวาวซาแนวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเปิดภาพมาอ่าพี่น้องคุณบอ่อพี่น้องว่าเฮาอยู่ใสเนาะอ่าต้นมะพร้าวแล้วก็ต้นมะละ,ม,ละมดหรือว่าต้นมะลน,นมนมแลยเนาะพี่นอนะอ้องเนาะเอ้าม้นนี้พี่น้องเข้ากับเข่ามาหาน้องปูนาพี่น้องเลยเนาะ บุรีข OK ามาหาหน้องปูน,นากะค่อนข้างสีดนพอสมควรแล้วพี่น้องเนาะโม,มเมนต์เป็นเดือนแล้วระจักษ์บุรีข OK ามาหาหน้องเพิ่น์นเนาะกะค่อนข้างสีดนแหละพี่น้องเอฟซียังขิดทอดขิดเทิงน้องปูนาเพิ่์นจะบ่พี่น้องเนาะบุรีพ่อกับน้องเพิ่์นกะโดนพอสมควรแล้วพี่นอ FC ้อนงเนาะโมูหว่าน้องเพ,พิ่นนะนพ์นเป็นยังไงเนาะน้นองดอกแก้วน้องปูน,นาพี่นอ้อยเนาะเอาโอเคเดี๋ยวไปหาหน้องปูนาเพิ่์น,นพี่นอ้นองพูอยู่เพื่อนไพ่ลาพูพี่น้องโดย ไปพี่น้องเลยเนาะโอ้พากันเห็ดยังเด้พี่น้องเลยเนาะโอ้โออ <c oughs> หนึ่งเข่าว้านี่มาเจอเพิ่หนึ่งเข่าแล้พี่น้องเนาะตสบายดีสบายดีเด้ดวอว้าวหนึ่งเข่านี่เนาะอ่าพี่น้องเลยเนาะโอ้ หนึ่งเข้าก็เป็นเนาะดอกแก้วเนาะเก่งเกินพี่น้องเลยเนาะสุดยอดเลยนี่เนาะอันนี่แหละเด็กน้อยบ้านนอกพี่น้องเนาะนี่ตัดชิ้นล่างล่างให้มันสะอาดแล้วก็ไปตักไอ้หมอนั่งเอาไปตั้งพี่น้องเหรอเนาะน้องปูกำลังจะไปหาบน้ามือเอาไว้น้ำดอกแก้วก็ได้สิเด้อเออเอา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 ไป เก็บเมนก่อนเนาะแล้วก็นมเมามีให้เพิ่นพี่น้องเหรอเนาะเอาไปข้างอีละ่ะเอเอใส่ข้อหนึ่งเข่าเป็นที่แบบแบบนี้นี่มันสเสด็จหนามก่อนนี่มันย่อยแสะแสะแบบนี้เดี๋ยวกลับไปข้างบ้านเฮ้ยเอโอโอ้โอ้เอ้ยก็อยู่นี่เนาะเอ,อย้ยสบ,บายดีเลยเด้อโอ้เมื่อดีนี่ข้างเรียบร้อยพี่น้อง ปิดเมียนบ่ะนี่เออพี่น้องไนนอ้เนาะเก่งเกินน้องดอกแก้วนี่ไฟกับแบบนี้เลยขีดเอาไฟเพิ่นเนาะพี่น้องโอ้คักคักคักเออเก่งอเลยนีน่เนาะโอ้โอายุจักปีแลยเนี่ยน่ะเจ้าบุหูปะเจ้าบุหูวะเจ้าจักรพีมีแล้วบางสิบปีเนาะสิบรือยสิบเอ็ดเนี่ยมาจักพี่น้องไนนอ้เนาะ คิดว่านะได้บ่ผูน้องปูนาเพิ่นกำลังสิไปแต่ว่ามีคนอาบน้าอยู่ฮั่นเนาะเอาเจ้าคือนโบตักอยู่ในนี้สิะผูมันเป็นอะไรมันขุ่นบ่อนนาเพิ่บฮะน้ำพิ่นอาบอ๋อน้ั่นี่เพิ่นอาบก็เลยจะไปสูบอยู่พุ่นเนาะโอ้พี่น้องเหรอเป็นยางไงอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่บ่ได้พ่อกันโดนกับนระบาว เป็นเดือนแล้วเนาะเดือนแล้วจูเต้เร่ห้องน้า้งแต่แล้วห้องน้านับบ่าวขอแมาเนาะอ่าทีน้อยนะเซ็งเรียบร้อยจะได้ขึ้นอย่าง่ห้องห้องปอซองได้ขึ้นอย่างพ่อแจนมาปลเขาบ่ฮอดปีทำขับบ่ฮอดปีอ๋อเพิ่นก็เลยบ่ให้ขึ้นเพิ่นให้เฮียนอันห้องปอเนึ่องไม่ก่อน เออฮ่าฮ่าอ่าอ่าพี่หน่อยเนาะเฮียนไม่เฮียนหม่ไอ้น้องปูนาเพิ่นเฮียนไม้พี่หน่อยเนาะนอไอสมพรเนาะสบายได้ไเด้อเอโดยโดยบุญพ่ก็ดนเนาะแม่อยู่ดีมีแห้งฮอดคือกันอยู่ดีมีแห้งเด้อโดยโพี่น่อยเนาะพีว่ามาแต่บ้านโพตูเจ็ปีพี่น้องเนาะก็มาแหวน้องปูนาเพิ่นก่อนกลับบ้านพี่น้องเห็นเนาะ เออเพราะว่ามือนี้โบเป็นยังโบเป็นยังไอ้หักแพงกันคือเก่าขอบใจละลายขอบใจละลายเนาะ่าอยู่นี่มีเฮงคือเก่าซักเข่าเรียบร้อยเด้อจะน้อยจังไปก็ได้น้องปูให้ผืนอาบน้ำแล้วก่อนเนาะอ่าพี่น้องเอ้เนาะเพราะว่าบอลผลไปตักน้ำผืนกำลังสูบน้ำอาบอยู่ฮันเพราะว่าแต่ละเถื่อกระน้องปูผลไปหาบมาแต่ปูนก็ค่อนข้างสี่ไกลเติบเลยพี่น้องแต่ผืนมาพี่เนาะอ่าห้องน้องห้องน้ำผืนกับโบได้มีอัน ว่านั้นดอกพี่น้อง <c oughs> บ่ได้มีน้ำปลาปลาใช่น <c oughs> ี่สักอ่าว้าวกำลังถามเรื่องซักเข่าอยู่ซ <c oughs> ักแล้วบ่เข่าหรือว่ายังซักแล้วออกแล้วบ่ออกแล้วยังน้อยกกประมาณคืบหนึ่งเลยบ่บ่ <c oughs> ประมาณสองขอ้อมือแันอืมน่าจะซักแล้วอ่าประมาณทิศหนึ่ง,งเลยโดย ทางไอ้เพิ่นก็ไปอยู่ได้เหมือนนี่ไปกับสร้างแหล่พี่น้องนะไปสางเพื่นไปเฮือนผดุเจ็ดปีพี่น้องเนาะสีคือการเลยกับเพื่อนน้องปุนาพี่น้องเนาะสีทาเฮือนผตูเพิ่นเนาะงามเฉพาะเฮือนผตูงามถือว่าโอเคเนาะได้การอยู่พี่น้องเพราะว่าเป็นสร้างแหล่เนาะอันนี้ก็สร้างแหล่คือการเือนหลังนี้พี่น้องเนาะฮะอ้าว อันนี้คือหอยดาบาวไอ้ยังนี่บอไวคลายบอบอโอ้นี่คือหางรถตู้จอดทางหน้าเลยอ๋อถือเวลาเราขี่รถมามันจะเทือนเนาะเออสิเป็นยัง่แบบนี้เนาะอ่ามันส oh. oh, ีซัำป์เนี่ยนั่นนึงไ้นอเนาะกล้วยกล้วยเนี้ยกะเจ้าห้องเนาะเอาใบกล้วยพกกล้วยเนี้กล้วยเนี้กล้วยฮะทีนี่บอ อันนี้ก็โอ้เอาไว้กินรสบูเอาไว้กินเอาไว้กินทักยืนช<ะ>ูนโอ้หมกผีพี่น้องเนาะอ่าเอาไว้ขายช้าช่ะฮะไม่คลายแล้วโอ้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะมีของฝากของตอน้นประชันพี่น้องเนะอ้ยเนาะอ่าโอ้สุดยอดเลยหมกพริกเป็นกาเก็บจากต้นเลยนี่มาแย่กซื้อเนาะเห็นบ่ยังดกอยู่บ่ อืโดยโดยโดยพี่หน่อยเนาะไปไปเบิ่งน้อยน้อยไอ้ไปเบิ่งจักเล็กเจ๊น้อยไอ้น้องปูนาอวดชวนอีกก่อนไปไปเบิ่งก็ได้เด้อเออพี่น้อยเนาะเมื่อกี้นี่กับเบาวน้อยมาเบิ่งเข้ามาเบิ่งอีกบาทเบิ่งบางนัดละนับบ่าวนับ่าวจะเบิ่งบางนาันป๊อปบุตรมาจะโดนสุกแล้วกำลังนี่นะกำลังเทอมนี่นะเออตรงนี้ โอ้โอ้พี่น้องเอ๋ยเนาะมีแต่มากใหญ่ๆเลยบาทนี่มดามาจะโดนหรือเงยเลยเนาะเปลี่ยนแปนลงหลายอย่างในย,ยามผลนี่พี่น้องข้างในผู้น้ำเต็มอยูเ่เป็นเป็นพวกผักบุ้งอันยังผักเกษตรเนาะอ่าเขียวยุ่งๆเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะมากหมากมะกรเป็นดอ,หอกหรือเปล่าผู้กำลังเป็นบปล่าเ,เออ เฮ้ยมึงผิดปาจะพอน้องปูนาพันจะเวหาให้พี่น้องเนาะดกกะลีเปือนเืน้องละแกพันอืมบุได้ใส่พูใส่ยังเลยเนาะปอพี่น้องดกกะลีซี่อยู่เต็มอยู่กินบัวันบัวไวแล้วเนี่ยเนาะก็อบเก็บไปขายแน่เนี่ยปูนี่แม่มันชุกบ้างเลเห็นบอช่วหน่อยมันก็ล่นเนี่ยนะบ่าวอะเลยก็เก็บก็ตักแดดเอาไว้อ่า เก็บตากแดดตอนนี้มันยังอะนนเนาะอ่ามันย uh ังพ uh ่นตกพี uh> il IL ่น้อยนี่นี่มันโอ้บางหมากมันกับมันกับเปื่อยเนาะอ่าบ่าเนาะมันตกมันฮาดแบบนี้เลยนี่คือไายใหม่นี่พ่นแล้วพ่นกัได้ตกแล้วแดดอ่าโอ้พี่น้อยเนาะเปลี่ยนไปลายเนาะมันสีดามันตัวหน่อยๆก็เป็นหน่อยแล้วมันอันอันนั้นเลยพี่น้อยเนาะนี่มันขึ้นชูงถ่วมหัวน้องอีกอย่างน้องดิ้ว มันบอโอ้เขียวไปหมดเลยบ่าเนาะสุดยอดพี่น้องเนาะอันนี้แล้วเสียหญ้าออกพี่น้องเนาะเสียหญ้าออกจากต้นมะพริกให้มันอันนั้นพี่น้อยเราให้มันสะอาดเนาะฝั่งนั้นก็เป็นสวนน้องดอกแก้วบอเป็นมางเหรอบอเป็นแล้วเออพี่น้องเลยเนาะ อืออ๋ออถือ,อว่าสุดยอดแหละพี่น้องโอ้โอ้เขียวงงงงเลยนี่น,น,น,บบนี่แยมแยมพลอะไรเหมือนกับเขียวไปเบิดเนาะแยมแรงเลยเหมือนกับตายเบิดพี่น้องเลยเนาะนี่มังแน่พี่น้องทางนี้กับเบิด์ตมังผีกนี่แดงอยู่น,นี่เต็มอยู่เนาะอ,อ,อ,อันอน,นี้ก็เขีๆๆเยวงงงง เออเ้านี่ไฟจะาแม่หรือเปล่าต um ูองเตอร์มันอะไรเฮ่หมอแม่เปล่าอ๋อจากเดือนแล้วนี่สองเดือนหรือเ่จ๊ะใส่เวลาโดนอะไรเพี่น้องเนาะจากเดือนสามเดือนจากเดือนประมาณเดือนแล้วเบอรถือว่าแบบเซฮน ตั้งแต่ยามหนาวพอจ<ด>นะเออนับ่าก็นจนโบจื้อเลยแต่โดนเติบเลยพี่น้องเนาะก็มีแต่ทรายที่ซื้อดีแต่เรายัางต่อภายเฮือนพอเรามาใส่<ด>พี่น้องเนาะอคันว่าบมมีไฟนี่ฮ้อนได้พี่น้องห้อนอบมาอาขนาดเลยแหละยามนี่เบิ่งกะสะ็สะอาดสะอาดพี่น้อนะงเนาะหลังคามันบมมีขี้ฝุ่นเนาะอ่ามัน ผลล่างลงตลอดพี wow. ่น้องเยเนาะถือว <limitation> oh? ่าโอเคต้นหัวตะไคร้เรียกว่าหัวจริงไคกับเต็มพี่น้องเนาะฝั่งนี้ก็มีอยู่ไซก็มีพี่น้องเนาะฮะมีแต่หัวใหญ่ๆเนาะเป็ดเจ้าก็ใหญ่บัลลังก์ปูเนาะย่างย่างคือเก้าเนาะเป็ดเพิ่นพี่น้องเนาะพี่น้อยเจ้าก็เอาแลขกระโตกเล้วนี่เนาะ นี่นต่โตยิงใหญ่พี่น้องเป็ดที่ว่าเจ้าเกลือตอนนั้นนะเมนบอนี่นะโอ้ยใหญ่เมื่อไรพี่น้องเนาะอ่มีแต่ก้นะน,น,นะนจนๆเลยโอ้หเออน้องปูนี่เลี้ยงเป็นน,ะน่ะหรืเลี้ยงเป็ดน,นี่ใหญ่ไวขนาดเลยเก้งเก่งเก้งอ่าโอ้มามังกรก,กับเป็นดอกแล้วปอหลายลยนะีนาะปุ่นาอปอเห็นหรือเปเนาะ นี่ฮู้ขลิลีนี่ผลิตได้นาบามานาบาชื่อๆเอาน้ำมันมันเวลามันออกมันเป็นแบบใดนี่ปูเป็นสีอย่างข้างในสีม่วงสีม่วงนะตัวนี้นะพอเบิ่งดอกมันก็เป็นม่วงเหมือนเนาะพอต้นหนึ่งบางลายหนึ่งพี่น้องบางลายมากนึ่งเนาะถือว่าลายลิอันนี้แม่นเบิ่งมันกำลังกระจอกมานี่แม่นนะอือนี่เท่่เนาะโอ้ขลิลีนี่ อันนี้จับได้บ่ะปูได้จะใช้อันมันออกมาแบบไรแบบ่เลยนี่ตกตัวนีนข้ข้างในมันนี่ได้อ,นนอันตอยู่ในนี่บ่อันหมากมัน,นโอ้พี่นอ้องข้างในเป็นสีม่วงพี่น้องเนาะอันต้นนี่ก็คือแบบลายหน่วยเลยเนาะอันนี้อันนี้แมนแมนมาเลยนะี่เนาะปอกระก็เจอกมาบ่นี้แมนมาเลยนี่เลยอืม โอ้ขากกะลีพี่น้อยเนาะในนาเรา,าหอบบงงามจาังดิต้นมันมะละควายมะละควายสีคอน้นน่องปูผืนเ,เมื่อปลูกก่อนพี่น้องเนาะเอาอันนี้เมื่อปลูกมันพี่น้องเลยเนะาะเดี๋ยวรอบหน้าก่อนเนะาะต้นทางนั่นกระเปร็ดระเบ้อปูเป็นหมดเลยเนาะอ๋อฝั่งนี้ก็เต็มมาเลยพี่น้อยเนาะ น,นี่เด็กกำลังกระจาะพี่น้องคือสีดกแห้งเนาะปูนเนาะนี่เมนบาเลยพี่น้องกระจาะกระแจนี่เมนบาเลยนี่เนาะป้อดกขนาดเลยนี่มีมเงินนนนเเ็็ดด้้จะีลหืมมนบอโอ้พี่น้องเอ้เนาะโอ้เต็มมาเลยแถ่นี่ชุดยอดพี่น้องเอ้เนาะในการาอยู่ฮะม,มีนม้ำ<ะ> คะแนนมีน้ำโอ้ยน้ำา้พ้นก็ต้องการน้ำอยู่วะอ่าแต่พอพ้ตกใช่มันจังเคียวเนาะตอนตอนมันย้มมันแรงนะเนาะแบบว่าคือคือมันสิตายเลยพี่น้องมันแบบบงงามเนาะมันแบบเศร้าๆใจในพวกอ่แต่ตอนนี้เวลาพลนตกแล้วมันคือแบบนี้เลยพี่น้องตัวต้วใดที่ว่ามันเคยออกเลย มันเคยออกมาวันนี้เฮาต้องตัดถิมบอกน้องปูตัดถิมเนาะเวลาเฮาเอาอะไรเฮาก็ตัดตัดพี่น้อยเนาะตัวใดมันโป่งใหม่มันก็ออกตัวมันเก่ามันคือแบบมันโมมีแหละเนาะมันต้องออกใหม่ตลอดพี่น้อยเนาะออกใหม่อันนี้อันนี้คือสุดแล้วนี่เนาะแ้วนะทานสุดตัวเป็นดอกตัวเป็น โอ้พี่น้องเนาะมาเถินามาเถินาเถินในจะว่าเป็นหมากพี่น้องตอนนี้ยังเป็นดอกอยู่พี่น้อยเนาะดอกหมากมังกรต้นมังกรงามเห็นน้อยเนาะเฮืเอนอปูนาฝั่งนั่นก็ออกแล้วต้นยังต้นที้สามสียังต้นนี้สนนีม่วงบ่ฝั่งนี้พี่น้องเนาะงามขนาดเลย เออสุดยอดงามค่ะพี่น้องนี่เห็นว่งามไปดีลอเนาะเด็กกาเลยพี่น้องสุดยอดพี่น้องเหรอเนาะอ่ะมื่อนี้ได้เบิ่งหมากมังกรนอ้องปูเพิ่นพี่น้องเนาะเออเวียนมาเยียบนอ้องเพิ่นโดนจังเข้ามาหาเธอเนึองเออมาอีกท่อนานใหญ่กว่านี้บปล่เป็นสาวเป่านี่พ <c oughs> ี่น้องเหรอเนออาะอ่ะ นออ้อง้น้องน้องปูพันกะยังรออยู่พันยังแอบแนมอยู่เนาะอ้าโอเคสับพี่น้องเนาะตอนนี้กะบสิคอโตโดเดินทางเลยเด้อพี่น้องเดอ้อเนาะจังไดรกะอยู่ดีมีแหง้งแนงปูเด้อสู้ๆเด้อไปพี่น้องเอเนาะอ่าโอเคพี่น้องขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอฟซีปัจจุบันทุกคนเนาะขอบคุณผูณ้ใหญ่ใจดีที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเดอ้อเนาะ เอาสำหรับลิมมี่เนาะไปแล้วไว้พอกันใหม่สบายดีบัสสุขูสุขคน